สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่มีปัญหาผิวหน้าฝ้ากระจุดด่างดำไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะคลิปนี้นะคะ เราจะมาทดสอบสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้า ลองนี่เลยค่ะ รองพื้นเฌอเบญ เนื้อเขาดีงามมากๆ แตะนิดเดียวก็สามารถทาได้ทั้งทั่วหน้าเลย แล้วที่สำคัญนะคะ เนื้อละเอียดตัวนี้เนี่ยยังมีการปกปิดขั้นสุดเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าพอทาไปสักพักแล้วนะคะ เนื้อรองพื้นเนี่ยมีความเข้ากับสีผิวสาวไทยสุดๆไปเลยละค่ะ เพราะว่ารองพื้นเฌอเบญมีเฉดสีให้เลือกถึง 3 สีไปเลยละค่ะคุณขาส่วนหน้าอีกด้านหนึ่งนะคะ นางแบบเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องรอยดำรอยแดงต่างๆนะคะ ที่เกิดจากรอยสิวที่เราสะสมเอาไว้มานานแล้ว แต่ว่าทำยังไงดีปกปิดไม่มิดนะคะ รองพื้นเฌอเบญค่ะ เขาเอาอยู่แน่นอนนะคะ หลังจากนั้นนะคะยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เราต้องเพิ่มความหน้าเนียนออร่าที่สุดมาเลยค่ะ เรามาใช้แป้งพับเฌอเบญ เขาบอกเลยนะคะว่าเนื้อตัวนี้เนี่ยไม่เป็นฝุ่นแล้วก็ทำให้หน้าของเรานะคะ เนียนดุจกำมะหยี่เลยทีเดียวค่ะ ว้าว เป็นไงล่ะคะ เปลี่ยนไปมากๆ ต้องบอกเลยนะคะว่าอันนี้ของจริงไม่จกตาเลยนะคะสำหรับรองพื้นและแป้งพับเฌอเบญที่ช่วยเนรมิตความสวยให้น้องนางแบบในวันนี้ แต่ไม่พอค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาทดสอบน้ำโดยการเอาน้ำมาราดหน้ากันจะๆเลย กันน้ำยังขนาดนี้นะคะ แล้วเหงื่อที่ออกทุกๆวันนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าหน้าของเราจะ drop จะวอกจะเทาหรือเป็นคราบระหว่างวันค่ะ เห็นแบบนี้แล้วรีบสั่งกันเลยนะคะเฌอเบญคอสเมติกค่ะ